ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มากินข้าวรอบดึกกับน้องเกดกับนกกับพ่อน้องเกดนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้หยังกินลูก วันนี้มีแกงเขียวหวาน
น่าข้าวผัด
กินข้าวกินข้าวอ่ะ
หมูนะจ๊ะ แล้วก็มีหมกหน่อไม้ใส่ไก่นะจ๊ะเนาะ
กินข้า
ไม่กิน
วอ่ะ
แล้วก็มีข้าวผัดนะ
หรอกหนูกินแล้ว
กินข้าวกับเค้ก
จ๊ะอันนี้ก็ข้าวสวยๆนะจ๊ะเนาะ
หนูกินแล้ว
ข้าวรอบดึกบ่เป็นข้าวสวย <laughs> มาจ้ามาตั้งกล้องกินกันเลยจ้า
ไปดูก่อน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มากินข้าวกับ สามเสือ กินข้าวกันเด้อจ้าเด้อรอบดึก
เสื้อน้อย
เสือหน่อยเสือใหญ่ <laughs> กินข้าวกับอะไรครับหนูอะ ข้าวผัดครับ มากินกับหนูเด้อบอก บอกดีล่ะมากินกับหนูเด้อ <laughs> หัวเราะหัวเราะ แซ่บหลายบอกดิ คุยเยอะ
แซ่บหลาย
แซ่บอีหลี
แซ่บอ
อย่าเอาเท้าขึ้นครับลูก
ี
นั่งดีๆครับ
แซ่บอีเด้
แซ่บอีดีเด้อ
แซ่บมากไหม
แซ่บอีดีเด้อ กินไม่ได้ครับลูกอันนั้นมันเป็นแกงเขียวหวานมัน
เผ็ดเผ็ด
กินน้ำ
เผ็ด
กินน้ำเหรอ
ดอก ก็กันนะ
ไม่ได้ครับลูกเผ็ด
ไม่เอาไม่เอา
พ่อใส่ให้หน่อยนะอ่ะ
เผ็ดเผ็ด
ได้
ใส่น้ำหน่อยลองกินดิ อ่ะช้อนมาครับ
ได้
ช้อน
อ่ะให้ป้าเอาช้อนตักให้
ลองชิมนี่มันเผ็ดไหม
ไม่เคย
เผ็ดดิ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
<laughs>
กลัวเผ็ด
อย่าเล่นครับลูกอย่าเล่นถ้าเล่นหนูออกจากกล้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะแม่จะเนรเทศหนูออกจากนอกกล้องแล้วนะ
อะไร
ถ้าหนูดื้อหนูต้องเนรเทศออกนอกกล้องแล้วนะ
โอเคไหมออกไหม
มันร้อนครับลูก นั่งดีๆครับอย่ากวน กินหมกหน่อไม้กัน
เผ็ดอีหลี
จับอีหลีเด้อ จับอีหลีเด้อ
ดู ดู
มาเด้อ ลุงป้านะอา บอก
ดู
มากินข้าวกับหนูนะครับ
กินข้าวกับอันนี้
อย่าครับลูกเดี๋ยวแม่จ๋าตักให้
มากินข้าวกับอันนี้
อันนี้เขาเรียกข้าวสวย
นี่ก็สวย
ข้าวสวยข้าวรอบดึก แน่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 
มามามา
มามามา
มา มามา มาจำมามา
อร่อยไหม
อุ้ย ให้อีหลีอร่อย
จับอีหลีเด้อ จับอีหลีเด้อ
อีหลี
คุณค่ะ
อร่อยมาก อร่อยไหม
อือหือ อือหือ
แอปเปิ้ล
เทเบิล
แซ่บเบอร์
อือหือ ชมยกมือด้วย
แซ่บเบอร์ หมกอันหน่อไม้อร่อยดิ
เดี๋ยวต้องคงหน่อย
และมีกีตาร์ แมว
โอ้วันนี้เด็กออกคลิปเหรอ
นี่เด็กออกคลิปแล้วเด้อ เอาไว้ให้โตกว่านี้ก่อนเนาะ
ไอ้หมา
แล้วน้องจะได้ออกกับแม่จ๋าทุกวัน คุณไหมครับ
นี่มัน
คนไหนดื้อยกมือ
เผ็ดครับ ของแม่จ๋าเผ็ดครับลูก
อยากกินอยากกินข้าวอร่อย
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มัน
กินให้มันกิน
ใบมะกรูดแม่จ๋าจะเอาออกมันเผ็ดครับลูก
ไม่เอา
อยากกินอยากกินได้
เงียบเงียบ
ให้กัน
อยากกินได้อร่อยหอม
ไหน
หอม
ไม่หอม
หอมไหม
ใบมะกรูด
ไม่หอม
หอมดิ แซ่บหลาย
แค่ดี
ยกมือยกมือก่อนยกีมือยกมือ
ด
แซ่บหลายเด้อ
เดี๋ยว
เยี่ยมอ๋อ
เพิ่งเลย
ดอด
น้ำเหมือนจะแบบที่
อยากกินน้ำแบบที่อ่ะ
ครับ
อยากกินน้ำแบบที่อ่ะ
น้องกินได้เหรอครับลูก
ครับครับครับ
น้องไปหาแก้วมาก่อน น้องไปหาแก้วไป หาแก้วมาใส่นะครับ
ครับที่นี่เหรอ
เอาวุ่นวายไปหมดเลยบัดทีนี้ น้องหาแก้วมาใส่ก่อนนะ
กิน อยากกิน
ยัง ไม่กินยังไม่กิน
เดี๋ยวป้าใส่ให้ครับลูก
อยากกิน
รอพี่กินก่อนพี่เอาแก้วมา
กินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวกัดกระเพาะ
เอาแก้วหนูมาแก้วหนู แก้วหนูอยู่ไหน
ใคร
อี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 กวนละเอ้ยกวนละกวนละ กวน
โค
อ๋อ
ยายยายยายเป็น
ป้าชอบตามใจมัน เลยดื้อ
ไปกินไหม
ครับ
ตากินไหม
อย่ากินเยอะนะครับ เดี๋ยวสำลัก
ไหน
เจ๊จับให้น้องก่อนลูก
เนี่ย
ไม่กินครับแม่จ๋าไม่ชอบกินน้ำอัดลม
ลงก่อนเร็วครับ
ลงไหมไม่ลงไม่ลงอย่าถ่ายแต่คลิปนะ
ไม่เจ็บ
อืม
หุยไอ้หุยขี้
ไม่ด่าครับ
ไอ้ขี้ไอ้ขี้ กินอันนี้น่ะ
กินเลยครับ
หน่อไม้เหรอ เผ็ดนะลูก
กินเลย กินเลยได้กินได้
อันนี้หนูหน่อย
หนูกินได้นะ
หนูเอาใส่ทำไมอะครับ เกตแม่ว่ามันจะไม่ไหวแล้วนะ เอาออกเลย
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
บนดออันบนดอ
บัวแล้วบัวแล้ว
อัน ใช่ไหมนี่
ควรไม่เอาแล้ว
อาจากคลิปนี้น้องก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อันนี้แม่ขวเหรอ
เอาพูดก่อนอย่าลืมกดไลค์
อันนี้จ๋านี่แม่ตัวเหรอแม่จ๋านี่แม่ขว
กดแชร์ ครับ ใช่ครับมะเขือครับ
แม่นี่แม่ขวั
บ๊ายบายคร บ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จุ๊บจุ๊บกัน จุ๊บจุ๊บไปไหนพี่